ทำให้หนูดัง
สาวลาวอยากดังอยากมีเรื่องกับคนไทย
อืม
คนไทยช่วยจัดให้หน่อย เขาอยากรู้อยากลองระบบไทยว่าคนไทยจะทำให้เขาดังได้ไหมนะครับบ่าวน้อยอยากบอกว่าสาวลาวคนนี้ไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับผม
อ้าว คือเฮ็ดจังซั่น
ใช้แค่พาสปอร์ตทำงานในเมืองไทย
<laughs> เอา
สวัสดีครับผมสบายดี
สวัสดีครับบ่าวน้อย อืมสบายดี
สวัสดี
บ่าวน้อยบ่าวน้อยบักซี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุภูสุขนครับผมพบกับบ่าวน้อยปากเซอีกเช่นเก่าเช่นเคยครับผมสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยเด้อและสบายดีพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวครับผมที่รับชมบ่าวน้อยอยู่ณตอนนี้ครับผมสาวลาวไม่มีใบอนุญาตทำงานทำงานในไทยนะพอคนไทยคอมเมนต์ตักเตือนคอมเมนต์สั่งสอนน้องก็บอกว่าน้อง
อ่าฟังบ่าวน้อยเว้าก่อน สวัสดีครับ และสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านนะครับนะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขนะครับ เอาพี่น้องก็คือเก่าคือเดิมตามสัญญาที่ว่าไว้เนาะอ่าตู้คำลงไปแล้วคลิปก่อนหน้านั้นก็บ่มีหยังหลายก็นั่งเว้านั่งคุยนั่งร่วมกันเรื่องข่าวที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เนาะแล้วก็หลายๆคนที่ว่าเป็นอ่าไอดอลเนาะที่ว่าที่มันออกข่าวที่ทุกคำเว้าเนี่ยพี่น้องหลายๆคนที่ว่าติดตามแล้วก็ฮักเพิ่นถ้าเบิ่งผลงานเพิ่นแสดงเนาะทางดาราเฮาที่ว่าถูกอ่าคดีดีไอคอนนั่นแหละพี่น้องเนาะบ่ว่ากันจบไปกะที่เฮาเว้าก็คือคิดฮอดเนาะพี่น้องคิดฮอดอยากเห็นเพิ่นแสดงอีกนั่นแหละพี่น้องแต่มื้อนี้นะครับ ตู้คำออกมาเป็นคนลาวพี่น้องบาดนี้เนาะก็เห็นในช่องอ่าหลายๆช่อง YouTube เนาะเพิ่นออกมาเว้ากันพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าอ่าเพิ่นเอ้าโอเคพี่น้อง <laughs> ต่อต่อเนาะบ่ฮู้ว่าฮอดไสแล้วพี่น้องอ้ายเพิ่นมาขอห้องก๊อกก๊อกก๊อกกินข้าวอะไรวันนี้เพิ่นว่าซั่นเนาะ <laughs> เพิ่นมาขอเงินนำพี่น้องแชร์กันคนละห้าสิบบาท <laughs> เจ็ดสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะก็กินข้าวแลงก่อนนอน กินข้าวก่อนนอนพี่น้องเอ๋ยเนาะสำหรับตู้คำพี่น้องเอ๋ยเอ้าเนาะลืมพี่น้องพรุ่งนี้ตู้คำส่งออเดอร์อีกเนาะเหลือบ่หลายพี่น้องแต่ว่าตู้คำเอาไว้ใส่เองกับเบิดแล้วเอาไว้ใส่เองกับสิแบ่งให้ลูกค้านำเพราะลูกค้าจองลายมือแล้วเพิ่นว่าคือบ่มาให้เนาะตอนแรกตู้คำมันเบิดแล้วแต่ที่นี่ตู้คำก็สิเอาไปให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นได้ใส่แล้วมันดีเนาะเพิ่นก็เลยสั่งต่อแต่ตู้คำของเบิดเนาะสบู่หมดนะครับแล้วก็ อ่าเหลือที่ตู้คำไว้ใช้ แต่ตู้คำสิแบ่งให้เพิ่นเนาะสำหรับสบู่ขมิ้นสมุนไพรหน้าขาวของตู้คำนะครับนะ เอาพี่น้องเข้าเรื่องกันเลยบาดนี้เนาะ กับมี ผู้หญิงท่านหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าสาวลาวท่านหนึ่งที่ลงมาทำงานอยู่ไทยนะครับนะแล้วเพิ่นก็มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นบ่ฮู้ว่าเป็นเรื่องอีหยังตู้คำก็เบิ่งอ่าหลายช่องแล้วมันเว้าต่างคนต่างเว้าอีกแบบนึงมันตู้คำก็บ่ได้เบิ่งข้อมูลลึกๆบ่ฮู้ว่าข้อมูลมันน่ะเป็นจังไดเนาะแต่ตู้คำเบิ่งคร่าวๆแล้วคล้ายๆแบบว่า เพิ่นท้าทายคนไทยหรือว่าประเทศไทยเนาะ อ่าเรื่องเปิดบัญชีหรือว่าเรื่องอีหยังเนาะที่ว่าตู้คำเบิ่งแบบว่า คือเราเว้าแล้วเราว่าอยากดังเราว่า อ่าเราว่าอยากดัง ก็แม่นความลาวพี่น้องที่เราเอามาเว้ามาเฮ็ดคอนเทนต์จังซั่นน่ะคือเราอยากดังเพิ่นว่า คือเราอยากดังเนาะอ่าแบบตู้คำเนี่ยตู้คำก็อยากดังคือกันพี่น้อง แต่ตู้คำบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังได <laughs> แต่ตู้คำบ่ไปพาดพิงไผบ่อยากดังแบบในทางที่บ่ถูกเนาะ เอาตู้คำสิให้เบิ่งจักหน่อยนึงแล้วจังมาพิจารณานะครับแล้วก็อ่าแบ่ง แลกความคิดเห็นเนาะว่าคิดยังไงกันบ้างนะครับกับเรื่อง แบบนี้เนาะพี่น้อง การเรื่องโซเชียลเนาะพี่น้องเรื่องเรื่องโซเชียลเรื่องโลกออนไลน์มันก็เป็นธรรมดาผู้ใดก็อยากดังแม่นบ่ครับผู้ใดก็อยากดังผู้ใดก็อยากอ่า มียอดวิวเนาะคือตู้คำตู้คำก็อยากมียอดวิวได้นี่อ่าตู้คำถึงออกมา แสดงความคิดเห็นนะครับแบ่งปันความรู้ และอยากรู้ว่าอ่าที่เพิ่นเว้าบางทีมันถูกบ่ มันเหมาะสมบ่นะครับเนาะในฐานะตู้คำก็ อ่าเป็นเพื่อนบ้านด้วยคือกันเนาะเป็นเพื่อน อ่าเป็นคนบ้านเดียวกัน บ่แม่นบ้านเดียวกันเนาะประเทศเดียวกันเนาะอ่าแต่ถ้าว่าเพิ่น เว้าผิดพลาดหรือว่าท้าทายอย่างรุนแรงเกินไปตู้คำก็กราบขอโทษแทนเพิ่นเนาะแต่ก็บ่ต้องเหมารวมเด้อพี่น้อง คนเรามันไม่เหมือนกันอ่า ประเทศเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันเฮือนเดียวกันพี่น้องเดียวกันนี่นิสัยใจคอวาจายังบ่คือกันนะครับเพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องเหมารวม เอาสิเป็นจังไดเรื่องราวเนาะตู้คำเบิ่งในช่องบ่าว บ่าวน้อยพี่น้องบ่าวน้อยปากเซ บ่าวน้อยปากเซเนาะตู้คำก็ยกเอาเรื่องนี้มา เว้าหรือว่า อ่ามา แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันว่าถูกบ่หรือบ่ถูกจังใดและก็ ขอโทษนำเนาะที่ว่าคนบ้านเฮาเฮ็ดจังซี่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ สาวลาวอยากดังในไทยนะครับนะนี่อ่านี่คือบ่าวน้อยเอาลงเนาะก็เห็นหลายเทื่อแหละพี่น้องเห็นหลายเห็นโดนในคลิปนี้เนาะ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวตู้คำให้เบิ่งน้อยนึงเนาะ สาวลาว ท้าคนไทยอยากดังจัดให้แน่นอนเอ้าเพิ่นจัดยังไงเนาะพี่น้องมามาเบิ่ง
ทำให้หนูดัง
สาวลาวอยากดังอยากมีเรื่องกับคนไทย
อืม
คนไทยช่วยจัดให้หน่อย เขาอยากรู้อยากลองระบบไทยว่าคนไทยจะทำให้เขาดังได้ไหมนะครับบ่าวน้อยอยากบอกว่าสาวลาวคนนี้ไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับผม
อ้าว คือเฮ็ดจังซั่น
ใช้แค่พาสปอร์ตทำงานในเมืองไทย
<laughs> โอ้
สวัสดีครับผมสบายดี
สวัสดีครับบ่าวน้อย อืมสบายดี
สวัสดี
บ่าวน้อยบ่าวน้อยปักซี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุภูสุคนครับผมพบกับบ่าวน้อยปากเซอีกเช่นเก่าเช่นเคยครับผม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยเด้อและสบายดี พี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวครับผมที่รับชมบ่าวน้อยอยู่ณตอนนี้ครับผมสาวลาวไม่มีใบอนุญาตทำงานทำงานในไทยนะพอคนไทยคอมเมนต์ตักเตือนคอมเมนต์สั่งสอน
อ่าฟังบ่าวน้อยเว้าก่อน
น้องก็บอกว่าน้องอยากดังนะครับ น้องอยากรู้เหมือนกันว่าโซเชียลไทยนะครับ
อืม
จะโจมตีเขาได้สักแค่ไหนนะครับอยากลองดีอยากท้าทายระบบไทยนะครับ
อืมเห็นบ่เราอยากดังเนาะเราก็เฮ็ด
อยากดังด้วยการมีปัญหากับคนไทยนะครับ คนไทยจัดให้หน่อยนะครับผม
<laughs> เออ
คนไทยจะทำได้ไหมนะครับผม เพราะว่าเขามีเจ้านายของคนไทยนะครับ กรณีนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนในประเทศไทย ไม่ได้ยืนยันเพราะพาสปอร์ตที่ทำมาอยู่ประเทศลาวนะครับผมแต่คอมเมนต์ตักเตือนว่า อย่าทำคลิปแบบนี้ เดี๋ยวคนลาวนะครับ แรงงานลาวที่อยู่ในไทยจะเดือดร้อนไปด้วยนะครับ เขาก็ออกมาตอบโต้ว่า
บ่เดือดร้อนพี่น้อง บ่เดือดร้อนไปเบิดดอก เพราะว่าพี่น้องคนไทยเพิ่นฮู้กาลเทศะและฮู้ว่าอันใดควรอันใดบ่ควรเนาะ และฮู้ว่าผลกฎแห่งกรรมผู้ใดทำผู้นั้นก็ได้รับ อ่าสำหรับตู้คำว่า ตู้คำว่าบ่บ่บ่เดือดบ่บ่เดือดอ่าร้อนเบิดเพราะว่าคนดีก็มีพี่น้องแม่นบ่ อ่าถ้าเล่านี่ผิดเฮ็ดผิดผู้เดียวนี่เราทำผิดนี่สิรวมหมดทั้งประเทศหรือว่าเบิดทั้งแรงงานที่อยู่ในไทยนะครับ มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็คนลาวคือกันนี่แหละหรือว่าคนแรงงานคือกันนี่สิบ่ซังสิชังลาวมากกว่าเนาะมากกว่าพี่น้องเพราะว่าอ่ารวมบ่ได้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
นะครับทำแล้วมันเป็นอะไรนะครับ เขาไม่ได้ทำผิด เขาทำถูกนะครับผม
อืม
เขายังยืนยันยังเชื่อมั่นตัวเองว่า เขานี่เปิดบัญชีใช้เองนะครับ แต่เท่าที่บอน้อยดูนะครับ บัญชีที่เขาใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ต้องมีคนเปิดให้นะครับ ต้องมีคนเปิดให้แล้วเอาบัญชีของคนอื่นมาใช้นะครับ ซึ่งนะครับการที่เปิดบัญชีให้คนอื่นก็ผิดกฎหมายด้วยนะครับ น้องคนนี้นะครับ นอกจากทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วยังจะทำให้เพื่อนที่เปิดบัญชีให้นะครับ เดือดร้อนไปด้วยนะครับ น้องยังไม่รู้ตัวว่าน้องกำลังทำผิดนะครับผมน้องออกมาตอบโต้คนไทยว่าไม่ต้องมาเตือนน้องนะครับ น้องไม่ได้ไปขอเงินกิน ไม่ได้ไปขอข้าวกิน ไม่ได้ไปขอเงินใช้นะครับ ไม่ต้องมาเตือนนะครับ น้องทำเพราะ
อยากดังทั่วประเทศเลยค่ะ
นี่นี่พี่น้อง
อยากดังดังเอาให้ดังเลย
งานในไทยไหมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ
อยากดังเหมือนกันค่ะพี่ อยากดังทั่วประเทศเลยค่ะ อยากดังดังเอาให้ดังเลยนะคะ
นี่คือเสียงเล่าพี่น้อง
ทำให้หนูดัง
พี่ไม่ได้เดือดร้อนหรอก แต่ว่ามันเดือดร้อนคนลาวที่มาหาทำงานอยู่ไทย ไปเดือดร้อนอะไรคะ หนูไปขอข้าวขอตังค์เขาเหรอ หนูแค่อัดคลิปลง
ครับมาทำงานในเมืองไทยนะครับแบบผิดกฎหมายแต่ออกมาโชว์กล้ามดาบนะครับผมออกมาเป็นกล้ามดาบ
อืม
นะครับท้าทายคนไทยว่าอยากดังนะครับว่าอยากดังอยากรู้เหมือนกันว่าคนไทยจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับผมแถมยังบอกสอนคนไทยอีกว่าไม่ได้ไปขอข้าวกินไม่ได้ไปขอเงินใช้นะครับไม่ต้องมาตักเตือนไม่ต้องมาคอมเมนต์นะครับผมคือคนไทยเขาเห็นพฤติกรรมของสาวลาวคนนี้นะครับทำพฤติกรรมไม่ดีไม่เหมาะสมก็เลยคอมเมนต์ตักเตือนว่าอย่าอัดคลิปแบบนี้นะครับผมมันจะทำให้แรงงานลาวที่มาแรงงานลาวที่อยู่ในไทยเดือดร้อนไปด้วยนะครับเขาบอกว่าเขาทำอะไรผิดนะครับคือยังไม่รู้ตัวหรอว่าคุณไม่มีใบอนุญาตทำงานนี่คือคุณกระทำความผิดอยู่นะครับไม่มีใบอนุญาตทำงานแต่ชักชวนคนลาวไปเปิดบัญชีไทยนะครับคุณกระทำความผิดอยู่นะนะครับแล้วบอน้อยก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่บัญชีที่สาวลาวคนนี้เอามาโชว์บัญชีไทยพาณิชย์นะครับเขาบอกว่าใช้พาสปอร์ตไปเปิดนะครับบัญชีนี้นะครับอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นชื่อของคุณหรือเปล่านะครับบอน้อยไม่เชื่อหรอกว่าแรงงานลาวจะใช้พาสปอร์ตเปิดบัญชีได้นะครับไม่เชื่อนะครับผมไม่มีแน่นอนนะครับผมไป search ดูได้นะครับตาม Google หรือว่าตามมาตรากฎหมายของไทยนะครับไม่มีให้แรงงานต่างด้าวนะครับเปิดบัญชีโดยที่ใช้พาสปอร์ตเพราะว่าพาสปอร์ตไม่มีที่อยู่ในไทยพาสปอร์ตไม่ได้ยืนยันที่อยู่ในไทยนะพาสปอร์ตเป็นแค่ผ่านท่องเที่ยวนะครับคนทำงานนะครับใช้พาสปอร์ตทำงานอ่ะถ้าตามความเป็นจริงตามระบบความเป็นจริงมันผิดกฎหมายนะครับผมพาสปอร์ตมันผิดกฎหมายนะ
อ่า
ถ้าอยากทำงานนะครับคุณต้องไปทำใบอนุญาตทำงานนะครับผมไปตีวีซ่านะครับผมถึงจะถูกต้องตามกฎหมายถึงจะอยู่
รู้เรื่องเนาะพี่น้อง สักครู่ครับสักครู่ อ่ะโอเคพี่น้องพอรู้เรื่องเข้าใจเรื่องราวแล้ว เอฟ ซี ของตุกคำว่าจังไหนพิจารณาเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอาตุกคำสิขอแสดงความคิดเห็นเนาะแล้วก็อ่าเว้าถึงเรื่องราวของสาวลาวคนนี้ว่าถูกหรือผิดเนาะแต่ถ้าว่าตุกคำเว้าผิดพลาดประการใดเนาะก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะนี่แหละพี่น้องเอ๋ยอ่าคนที่ว่าฮู้เท่าบ่ถึงการเนาะโอเคครับโอเคครับโอเค เพิ่นมาแล้วพี่น้องซื้อเนื้อกินมาแล้ว ตู้คำเลยบอกโอเคเดี๋ยวตู้คำออกไปกินน้ำ <laughs> ว่าถ่ายคลิปแป๊บนึงพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวมันสีขาดตอนเนาะพี่น้องเลยคือว่า ตู้คำสิแสดงความคิดเห็น และตู้คำ จะเอ่อ ขอโทษเนาะที่ว่า สาวลาวคนนี้นะเพิ่นได้ไปบอกพาดพิงถึงพี่น้องชาวไทยเนาะ เพิ่นว่าเว้าถึงฮอดกษัตริย์พุ่นเด้พี่น้องเนาะเพิ่นนี่คืออยากดังแฮงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องความอยากดังเราก็ว่าเราอยากดังพี่น้องเราก็บอกอยู่เนาะอืมแต่ว่า คุณอยากดังไม่ถูกที่ ปิดประตูหน่อย คือคุณอยากดังไม่ถูกที่นะครับเนาะอ่าคุณ อยากดังแล้วไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่นเนาะและอยากดังอ่าไปพูดไปว่าให้คนนู้นคนนี้ ถ้าคุณอยากดังคุณต้องดังด้วยความสามารถของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะและที่บ่าวน้อยเราออกมาเว้าก็ถือของเราได้พี่น้องเลยเนาะ คือ อ่าถ้าจะเปิดบัญชีได้เนาะพี่น้องเปิดบัญชีในไทยนี่คือต้องมีบัตรแรงงานต้องมีนายจ้างเนาะระบุงานว่าคุณทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะอ่าเพราะว่าเรื่องเงินนี่สำคัญพี่น้องเลย เห็นว่าซุมื้อนี้มีเรื่องมีเล่า กันหยอกเงินเนี่ยเนาะอยากหยอกเงินโกงเงินกันเปิดบัญชีบ่ได้พี่น้องเลยเนาะพาสปอร์ตเป็นพาสปอร์ตท่องเที่ยวเลยอ่าเป็นพาสปอร์ตท่องเที่ยว คุณเข้ามาคุณก็ต้องทำ อ่าบัตรแรงงาน หรือบัตร เอ็ม โอ ยู ต่อเพื่อทำงานเนาะพี่น้องเนาะ และเพื่อนว่าอยากลองกับระบบ อยากรู้ว่ากระแสดราม่าโลกโซเชียลของทางไทยจะเป็นยังไง มันไม่ใช่โลกโซเชียลของทางไทยหรือประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ อืม มันทั้งโลก มันทั้งโลกนะครับผมมันทั้งโลกเนาะ อ่า มันทั้งโลก ไม่ใช่ว่า ทางประเทศไทยอย่างเดียว มันทั้งโลก โลกโซเชียล ใครๆก็มีมือถือเล่นโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเนาะ และเขาก็ ดังอย่างที่คิด แต่ดังในทางไม่ดีเนาะ ตกงานคือว่าบ่มีงานเฮ็ด สำนึกผิด ตอนแรกสำนึกผิดสิออกมาขอโทษ แต่ว่าอยากให้คนที่เว้าเพิ่นคอมเมนต์เว้าเพิ่นน่ะขอโทษเพิ่นก่อน <laughs> ทุกคำอยากหัวเนาะพี่น้องอยากขำเพราะว่า มันเป็นไปบ่ได้ เจ้าเป็นคน ผูก เจ้าก็ต้องเป็นคนแก้ เจ้าเป็นคนเริ่ม เจ้าก็ต้องเป็นคนเริ่มอีก เริ่มว่าสิขอโทษเว้าจังใดเนาะคำเว้าได้เว้าไปแล้วมันแก้ไขบ่ได้กับความรู้สึก ความรู้สึกเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่า ให้ เอฟ ซี ทุกคำหรือว่า ทุกคนเนาะที่เบิ่งนี่แหละ สิให้โอกาสเราบ่พี่น้องหรือว่าจังใดเนาะอ่าของในเราว่าอยากดังเราก็ดังอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> อ่ะเนาะเราก็ หลายคนก็บอกว่า เออ แค่ผู้หญิงคนเดียวนี่ ให้เดือดร้อนทั้งวงวงการอ่าต่างด้าวมาเฮ็ดงานเนาะอ่า บ่บ่พี่น้องตู้คำบ่มองในมุมนั้นเพราะว่าตู้คำฮู้ดีเนาะว่า อ่าประเทศไทยเนี่ยบ้านพี่เมืองน้อง เพิ่นฮู้เนาะพี่น้องอ่าเพิ่นฮู้ เพราะว่าเพิ่นฮู้เนาะพี่น้อง ตู้คำก็หยุดแน่เปิดแน่เพราะว่าอ้ายเพิ่นเอิ้นกินข้าวเนาะ นั่นแหละตู้คำก็อ่า ฮู้เนาะแล้วก็เข้าใจว่าเพิ่นบ่คิดจังซั่นแน่นอน คนดีมีเยอะพี่น้องแต่ถามว่าผิดทุกคนผิดไหม ทุกคนผิดพี่น้อง ผิดเบิดบ่มีไผถูกเนาะคนมนุษย์โลกเฮาเกิดมาผิดตั้งแต่เกิดพี่น้อง ผิด เฉพาะศีลห้านี่ก็บ่ฮู้ว่าทุกคนถือได้บ่ทั้งห้าทั้งห้าศีลเลยเนาะ นี่แหละคือการผิดการโลภเนาะพี่น้อง เฮาก็เข้าใจแล้วพี่น้องเราอยากดัง อ่าเราอยากดังนะครับ <laughs> ก็เข้าใจแล้วและตู้คำก็อยากดังอยากได้ยอดวิวคือกันเนาะก็เลย ออกมาเสกออกมาอันสันแน่น้ำแน่ <laughs> ออกมาสันแน่น้ำแน่แล้วก็อ่าออกมากราบขอโทษนำน้องพี่น้องถ้าว่าเพิ่นบอกแห้งบอกพาดพิงอะไรก็ ผมกราบขอโทษแทนในฐานะคนบ้านเดียวกันและอ่า อยากให้ทุกคนมองว่า ทุกคนมันไม่เหมือนกัน นิสัยใจคอและบุคลิกหรือนี่อ่าหน้าตาหรือหยังก็ยังบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ คนดีมีหลายพี่น้อง บ่ต้องไปใส่ใจดอกเนาะอืมเพิ่นก็ได้ รับกรรมหรือว่า รับผลกระทบที่เกิดกับเพิ่นในเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับเรื่องสาวลาวอ่าปากดีอยากดังนี่ก็ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะตู้คำก็ออกมา ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะที่ว่า เกิดเรื่องแบบนี้เนาะในโลกโซเชียลในอ่ากระแสบางเทื่อแต่เราก็บอกอยู่ในตอนแรกเราว่าเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆเราว่าเฮ็ดคอนเทนต์ก็จริงเนาะแต่ว่าเฮ็ดคอนเทนต์ อ่าแบบบ่ถูกก็บ่ควรเนาะอ่าคือตู้คำออกมาเว้ามื้อนี้ก็บ่ให้ว่าตู้คำเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ตู้คำก็อยากดังคือกันนั่นแหละเนาะอยากดังอยากเด่น <laughs> แต่ก็ ที่ตู้คำออกมาเว้านี่ก็ เห็นในหลายช่องหลายๆคลิปเพิ่นถ่ายนะพี่น้องอืม ทุกคนไปติดตามเบิ่งเด้อสาวลาวปากดีเนาะบ่เสียตู้คำ เอาโอเคพี่น้องทั้งอ้ายเพิ่นก็ถ่ากินข้าวกินน้ำอยู่เนาะเดี๋ยวจังใดมาบอกมาคุยกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็สิได้ขอตัวจบเนาะก่อนไปพี่น้องขอฝากหน่อยเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำทำคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีครับและสบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย